พ่อครัวแทนไทนะครับ วันนี้มาดูวิธีการทำแคลิฟอร์เนียโรลนะฮะ ก็เป็นวากินะครับ สีขาว นะครับ ก็เอาข้าวมาใส่สาหร่ายแล้วก็คว่ำลงนะครับ ใส่ปูอัดแตงแล้วก็กุ้ง นะฮะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนนะครับ แต่งให้ดูสวยงาม แล้วก็จัดกล่องนะครับนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสั่งกลับบ้านนะครับของฟุตดูล่านะฮะ จากนั้นเราก็มาตัดหัวตัดท้ายก่อนนะครับ เพราะว่าเขามีหางกุ้งอยู่ แล้วก็ ตัดสี่นะครับ มันจะได้สิบชิ้นพอดีนะครับ แล้วก็แตะนะฮะไข่ ไข่ก็จะมีสองสีนะครับ ก็เลือกเอา วันนี้ผมใช้สีเขียว แล้วก็แต่งหน้าด้วย มายองเนสกับ ไข่สีเหลือง